โอเคครับ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Alpaca World เอช ดี ก็มันเป็นเกมเลี้ยงอัลปาก้ามั้งนะ ซึ่งผมชอบไอตัวอัลปาก้าอย่างนี้อยู่แล้วครับ มันน่ารักดี อยากจะมาเล่นเกมนี้เลย เห็นแล้วปุ๊บมันโหลดปั๊บเลย <laughs> แบบไม่สนโลกเลยว่าเกมนี้มันเกมแนวไหนกันแน่ ยังไงกันแน่ ก็มาดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง อัลปาก้าน้อยต้องเป็นของเราในเกมนี้ อะไรอ่ะ อ๋อ พิมพ์ชื่อตรงนี้ โอเค ชื่อเราใช่ไหม นี่ ไอโต อ๋อ เรียบร้อย โอเค แน่นอนเรามันจะ โอ้โห ซูมเข้ามาที่ตูดอัลปาก้า ยินดีต้อนรับสู่ Alpaca World คุณจะได้รับเลี้ยงอัลปาก้า แล้วก็ดูแลมันให้ดี ฝึกมัน ฝึกอัลปาก้าของคุณ ให้มันต่อสู้กับอัลปาก้าป่าที่ชั่วร้าย นี่คืออัลปาก้าตัวแรกของคุณ ชื่ออะไร มีชื่อด้วยเหรอ คือผมมีตุ๊กตาน้องอัลปาก้าตัวหนึ่งครับ นี่ตัวนี้เลย ชื่อว่าแฟบคุง เพราะฉะนั้นผมขอตั้งชื่อว่าแฟบคุงเช่นกัน ถามว่าทำไมต้องชื่อแฟบคุงก็มันมันสีขาวมันเหมือนน้ำมัน <laughs> น้ำแฟบ ไม่ไม่ใช่แหม แฟบคุงมาแล้วโอ้โหแฟบคุงเวลหนึ่งทำไงล่ะเนี่ย ไอ้แล้วเราต้องเล่นยังไง ผมไม่รู้ว่าวิธีเล่นด้วยนะ อาจจะบื้อๆหน่อยตอนนี้ คือผมแค่อยากเล่น นึกจะเล่นก็เล่นขึ้นมาเลย อ๋อ อัลปาก้าที่แสนมุ้งมิ้งของเราครับ ชื่อแฟบคุงตอนนี้ทำอะไรได้บ้าง แต่งตัวได้ด้วยเหรอ โอ้โห ใส่หมวก อืม เปลี่ยนสีหมวกได้ไหม ขอเหมือน เหมือนแฟบคุงตัวจริงอะเปลี่ยนไม่ได้เหรอ เอ้า มันเปลี่ยนไม่ได้มีแต่สีขาว เอ้า Change color โถเอ้ยมันเปลี่ยนสีไม่ได้ครับ ผมอยากให้เป็นสีฟ้า เปลี่ยนไม่ได้ช่างมัน ไอเทมตกแต่งเราก็ยังไม่มีครับ แสดงว่าเราต้อง อ่า ลองไปเดินทางเลยแล้วกัน กด Travel บุบหุบเขาแห่งการเริ่มต้น Beginning Hill มาครับ น้องแฟบคุงเรา เดิน <laughs> ซูมเข้าได้ไหมเนี่ย จะดูอัลปาก้าน้อย ซูมเข้าไม่ได้ฮะ แต่เดินไปแล้วกันครับ อันนี้ผมเล่นในคอมนะครับ แต่มันเป็นเกมโทรศัพท์น้องๆก็โหลดมาเล่นเป็นเพื่อนกันได้นะ มีเทคนิคอะไรก็แนะนำพี่ได้นะ พี่เล่นไม่เป็นจริงๆ เล่นครั้งแรกเลยเนี่ย พยายามถูๆไถๆไป เฮ้ยอะไรกิ่งไม้ขวางทางไว้ เราไปไม่ได้ทางนี้สุดแมปแล้ว ผมคือแฟบคุง เอ้า แฟบคุงเจออัลปาก้าแดงโจมตี เป็นการต่อสู้แบบเป็นเกมเหมือนเป็นเกมโปเกมอนใช่ไหม เป็น turn turn พุ่งชนมัน ไอ้ <laughs> โคตรโหด พุ่ง ไอ้เออชนมาชนกลับ โอ้โห อย่างนี้ Mega Impact ชื่อท่า น่าจะพุ่งชนแบบรุนแรง นี่บิว โคตรโหด สมแล้วที่เป็นแฟบคุงของเรา เดินทางไปต่อได้ อืมดีมากแฟบคุง เก่งมากเจ้าแฟบคุง ใส่หมวกด้วยไง เฮ้ย อัลปาก้าเกสีม่วง Mega Impact โอ้โหลดแค่สิบหกแล้วเนี่ย พุ่งชนธรรมดา เรียบร้อยเนาะ ตัวเมื่อกี้โดนชนลอยตัวนี้น็อกอ๋อพอเวลเพิ่มก็จะเลือดเลือดก็เด้งขึ้นมาเต็มด้วยเยี่ยมครับ นี่มีพันด้วยนะพัน light cotton คือเขาเรียกว่าไงขนนุ่มนิ่มอ่ะ นะเหมือนนุ่นเลยอะไรงี้โอ้โหอันนี้เป็นการพาอัลปาก้ามาเก็บเวลเนี่ย เล่นคือเป็นเกมแนวเก็บเวลแล้วก็สู้เหมือนโปเกมอนหรือไงวะ เฮ้ย เจ้าป้า เอ็มบูเลตไม่แน่ยิงโอ้โหเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งชนแน่รอรายเรียบร้อย เป็นพาแฟบคุงมาฟาร์มทำไมเอ อ๋อไปไปฟาร์มได้นี่คือฟาร์มเหรอ อ๋อฮะ งง มี collect ปูมีเดินทางแล้วผมต้องเล่นยังไงอันนี้คือหน้าเอาปิด ไม่ดิ Color Deck เข้าเมืองได้ด้วยลองเข้าเมืองดูครับอันนี้คือซื้อของอัปเกรดนู่นนี่นั่นเหรอ อัปเกรดฟาร์มคือ อัปาก้า Den อ๋อมีห้องใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีตังค์ไม่เอา อันนี้คืออะไร Max Den ผมไม่เข้าใจว่ามัน ทำอะไรได้บ้างนะ โอ้โหแต่ผมไม่มีตังค์ซื้อชัวร์ๆเลยอะตังค์แม่งไม่มีเลย อาหาร นี่ก็เป็นพวกอาหารไว้กินตอนที่เดินทางใช่ไหมโอ้สองร้อยเลยเหรอ บวกเลือดยี่สิบราคาสองร้อย อ้าวทำไมอันนี้บวกเลือดยี่สิบแต่ราคาสี่ร้อยวะ โอ้แพงมากอะอาหารราคาเป็นพันเรามีอยู่พันเดียวเนี่ยนะ โอ้ยาแม่งยิ่งแพง โห แย่แล้วครับอุ้ยมีที่แต่งตัวด้วยที่เราอยากได้อืออันนี้คืออะไรวะ อันปาก้าน้อยบนหัวอันปาก้าใหญ่เหรออ๋อทำไมบางอย่างมันซื้อไม่ได้มันต้องใช้แต้มที่มันเป็นหัวอันปาก้าเป็นเหรียญอันปาก้านี้วะ นี่ก็ซื้อไม่ได้ดิผมมันต้องเติมเหรอไม่ใช่สายเทพทูด้วยดิ ไอมีร้านขายอันปาก้าด้วย โอ้มีหลายสีเลยผมชอบสีขาวนี่แหละเอาแฟบคุงของเราไปเก็บเวลแล้วกัน แล้วเกมมันมีแค่นี้เหรอแล้วเราจะไปที่ใหม่ยังไงอะต้องให้เคลียร์ beginning hill ให้ได้เหรอแล้วเราอ๋อนี่เข้าทางนี้ป่ะนี่ทางเข้าป่ะ อ๋อนี่ไม่ใช่นี่มันจะไปฟาร์มไม่ได้ แล้วเราต้องไปทางไหนวะเนี่ยผมงงมากเลยตอนนี้ เดินไปตามทางเอาเจออีกแล้วอันปาก้าเขียวข่มเหงรังแกมันใช้ท่า แฟบคุง Meteor นี่ทีเดียวตายเลยเหรอโคตรโหดดุดันที่สุด มา ก็นะแฟบคุงเราโหดชนะอย่างง่ายดายข้ามไปอีกฝั่งได้ไหมเนี่ยลงน้ำลงน้ำได้ด้วย <laughs> กราฟิกมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ผมรักอันปาก้าผมเลยเล่นเกมนี้ให้ผมอยากเอาอยากถอดหมวก พุ่งชนมันนี่แน่เอาเหรอ Mega Impact ลอยไปเรียบร้อยเราชนะอย่างง่ายดาย <laughs> สมแล้วที่เป็นแฟบคุงตัวน้อยเราทำอะไรได้บ้างเนี่ยนอกจากมาเดินเก็บเวล เอ้าก็เจอตัวเดิมฮะ เอาเหรอชนมาชนนี่สองทีตายเรียบร้อยไงอันปาก้าเรานี่อันธพาลมากอะชนเข้าไปทั่ว เฮ้ยอยู่ๆก็ไปชนเขานะถ้าเป็นอันเดอร์เทลก็กด spare อะไรได้ไว้ชีวิต อันนี้ไม่ได้ฆ่าแค่ชนให้สลบใช่ไหมแล้วก็โดของอะไรอย่างนี้ เฮ้ยนายจะมาสู้กับฉันอีกแล้วเหรอนี่แน่ฉันคือแฟบคุงผู้ยิ่งใหญ่ถ้าไม่ตายนี่ดาวตกทีเดียวตายนี่แน่ <laughs> ชีไซมันแฟบคุงนี่นะทีเดียวตายไงแฟบคุงผู้เชี่ยวชาญไอ้มันหลายสีเหลือเกินเนี่ยนี่อัลปาก้าสีลุงเหรอตายให้หมดมันทีเดียวตายแล้วเนี่ยเห็นไหมอ๋อมันมีจับมีอะไรด้วยเหรอลบเดี๋ยวเชือกนี่คือจับปะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองชนให้ใกล้ตายแล้วจับเหมือนโปเกมอนได้ไหมต้องลองดู วิ่งวนๆแฟบคุงไปหาเพื่อนหน่อยกันนะจะได้มีเพื่อนแล้ว อ่าตัวนี้โอ้โหตัวนี้สีไม่สวยไม่เอาได้ไหม ไม่เอาแล้วกันเตะทิ้งเออทีเดียวเรียบร้อย rank up ยินดีด้วยตอนนี้ rank ของคุณเพิ่มเป็นนักเรียนแล้วอ๋อ rank คือด้านมุมซ้ายบนครับขายทักโทรศัพท์มาเนี่ยดังกุ้งเลย เจ้าอัลปาก้าออกมาเจ้าอัลปาก้า โอ้โหสีเขียวเลยเหรอไม่เอาอยากได้สีที่มันเท่ๆหน่อยโอ้โหแล้วเมื่อกี้ชนทีเหลือหนึ่ง แบบนี้ก็ชนทีเดียวตายได้เลยดิแฟบคุงแม่งเริ่มโหด แฟบคุงเบาๆมือหน่อยนะลูกถ้าเจอตัวน่ารักเบาๆหน่อยนะเอามาเป็นเจ้าสาวนี่ตัวสีชมพูมันน่าจะเข้ากันได้ชนเบาๆนะแฟบคุง พ่อขอตัวนี้อึ๊บเออเอา ไอ้ห่าไอ้ทีเดียวตายจะจับ คือจับไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยมันชนทีเดียวตายจะจับยังไงวะจับก่อนเลยแล้วกันคราวหน้าขอสีชมพูอีกขอสีชมพูไปหาในอุ้ยสีโอ้โหตัวน่ารักกว่าเดิมเอาไว้จับจับจับ โยนเชือกฮึบ ไม่น่ามาจงมาจงมามาอึ๊บอย่าดิ้นเอาหูจับสำเร็จเช็ดโอ้โหตั้งชื่อได้ด้วยอ่าเพื่อนแป๊บคุงเหรอชื่ออะไรดีเอ มันเป็นผู้ชายครับสีน้ำตาลแบบนี้ตั้งชื่ออะไรดีการตั้งชื่อนี่เป็นเรื่องที่ยากนะเนี่ยสำหรับผม อันนี้โอ้โหนี่ชื่อช็อกโก้แล้วกันอ่าสีน้ำตาลต้องชื่อช็อกโก้แล้วล่ะ แต่มันเป็นตัวผู้นึกว่าจะหาตัวเมียได้อะช็อกโก้ตัวผู้เรียบร้อย ป้าบ ตั้งชื่อช็อกโก้อืมตอนนี้มีแฟบคุงกับช็อกโก้กลับไปที่ฟาร์มก่อน โอ้โหไง เลือกทีมได้ตอนนี้แต่เรามีแฟบคุงกับช็อกโก้สองคนครับนี่น้องช็อกโก้ของเรา <laughs> น่ารักแฟบคุงมาแต่งตัวก่อนเอาหมวกออกได้ไหม เอาหมวกออกอืม อย่างเจ๋งแล้วเราไม่ได้ตังค์หรือว่าสู้มาตั้งนานช็อกโก้อืมช็อกโก้ก็น่ารักเหมือนกันครับสองคนเลย ช่างน่ารักเหลือเกิน อ่ามีได้ทั้งหมดสี่ตัวใช่ไหม อันนี้คือ correct blue อ๋ออันนี้คือ ตัดขนได้ด้วย ตัดขนไม่ขายเหรอ อ๋อเริ่มเข้าใจแล้ว ก็คือเราตัดขนแล้วก็เอาไปขายที่เมือง แล้วก็จะได้ตังมาแล้วเอาไปทำอะไรต่อ เล่นอยู่เท่านี้ใช่ไหมเลี้ยงอัลปาก้า อัปเกรดฟาร์มอันนี้คือเหมือนจะเป็นฟาร์มนะครับผมอ่านก่อนว่าทำอะไรได้อ๋ออันนี้ทำให้เลี้ยงอัลปาก้าได้มากขึ้นอีกหนึ่งตัวตอนแรกมันมีสี่ก็จะเลี้ยงได้ห้าใช่ไหม เข้าใจเข้าใจอันนี้อันต่อมาคือหินลูกเต่ารูปปั้นลูกเต่าเป็นบ่อน้ำจะทำให้รักษาอาการบาดเจ็บของอัลปาก้าได้เร็วขึ้นราคา ห้าพัน จี อ๋ออันนี้เป็นบ้านขนาดใหญ่มีครัวด้วยทำให้อัลปาก้าทำอาหารให้อัลปาก้ากินได้แล้วก็ให้ขนมากขึ้น อ๋อแบบแพงเหลือเกิน อันนี้คือเหมือนกับว่าทำให้อากาศถ่ายเทครับทำให้ต้นหญ้าโตขึ้นมา ให้กินมากขึ้นเหรอแล้วก็อัลปาก้าก็จะให้ผลมากขึ้นอืม อันนี้ถังเปลี่ยนสี อันนี้ผมไม่เข้าใจครับเปลี่ยนสีเครื่องประดับอะไรก็ได้ในเกมแต่ตอนนี้มันมันต้องใช้เหรียญเทพทูด้วยไม่มีอ่ะ อันนี้ร้านอาหารอันนี้ร้านอัลปาก้า อัลปาก้าวันนี้มันขายอ๋อขายเป็นเหรียญอันนี้ด้วย ก็เจ๋งดีนะเราไปจับเองก็ได้แบบฟรีด้วยไม่เห็นต้องเสียตังค์ซื้อเลย นะ แล้วไงต่อเกมนี้มันมีแค่นี้เหรอไม่พวกอย่างนี้ผมก็เล่นได้ไม่นานก็เบื่อแล้วดิ อ่ะลองไปดูต่อแล้วกันครับจริงๆก็อยากจะเล่นเดี๋ยวนะ อะไรไปไปข้างนอกไม่ได้ถ้าไม่มีอัลปาก้าในทีมของคุณอันนี้ไงอัลปาก้ากับแฟบคุงกับนี่ไงช็อกโก้ ลากไปใส่ไม่ได้เหรอลากไปใส่ทีมยังไง add to team อ๋อต้องใส่ทีมข้างล่างโอเคสองคนได้แล้วแฟบคุงกับช็อกโก้กำลังเล่นน้ำอยู่เลย สวัสดีน้องช็อกโก้ สวัสดีครับคุณผู้ชมผมชื่อแฟบคุงครับผมเป็นขาวๆกลมๆคุงเองแหละตอนนี้ผมมาอยู่ในโลกอัลปาก้าแล้ว อ่านี่ช็อกโก้ก็เป็นเพื่อนขาวๆกลมๆคุงนะ <laughs> น่ารักที่สุดเกมนี้แม่ง เจ๋งอ่ะ ชอบถูกใจเลยนะอุ้ยไปที่ใหม่ได้แล้วอัลปาก้าฮิล เค นึกว่าจะให้เราเบื่อนี่แฟบคุงกับช็อกโก้ก็มาเดินเล่นด้วยกันอย่างเจ๋ง โอเคไปไหนต่อดี ตามมานะช็อกโก้เอาเจอคนรังแกช็อก ช็อกโก้จัดการมันเลยได้ฉันจัดการเองเมกาอิมออ <laughs> ช็อกโก้แฟบคุงมาช่วยแล้วบางอาจทำร้ายช็อกโก้เหรอนี่แน่โตใส่มันไอ้มันนี่มันโหดมาก แฟบคุงอย่ายอมเออคือมันพุ่งชนอ่ะเอา <laughs> โอเครู้สึกว่าธงอัลปาก้าฮิวมันจะโหดมากครับเราต้องเก็บเวลก่อนแต่ผมอยากลองอีกรอบ คือเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งตัวไงไม่ได้คิดว่ามันจะเฮ้ยเดี๋ยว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 เลือดคนน้อย ทำไงเนี่ย คือทำไงถึงเลือดจะรีอ่ะต้องรอเหรอชิบเป่งละ โอ้โห ช็อกโก้กำลังรีเลือดอยู่ ผมว่าพาไปเก็บเวลในที่เก่าแล้วกันครับอืมเอาไปที่หุบเขาเริ่มต้นก่อนนะ มาช็อกโก้ตามมาตามฉันพามาเก็บเวลที่นี่ดีกว่านะเรามาเก็บเวลกันตรงนี้ดีกว่าช็อกโก้น่าจะง่ายกว่าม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 า โอ้โหตรงเมื่อกี้นี่อัลปาก้ามันเถื่อนไป โอ้นี่ไงจัดการมัน พุ่งตดเรียบร้อยเนี่ยชนะตบเด็กนี่มีความสุขนะช็อกโก้ว่าไหม อ๋อฉันก็ว่าอย่างนั้นเหมือนทำไมช็อกโก้มันเสียงงั้นวะ ฉันก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะอ่า ใช่ โอ้โห สีฟ้า สีฟ้าน่าจับอยู่นะ แต่ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรดีอะ อืม ถ้าจับไปนี่ มันจะเก่งไหม ว่ามันไม่เก่งเท่าไหร่นะ มันเอาไปจับที่ตัวโหดๆดีกว่า พุ่งชนเฉยๆไป น็อกทีเดียว เอานี่ก็ได้คนเดียวเลย ช็อกโก้ไม่เพิ่มเลยเหรอ ต้องเอาช็อกโก้มาสู้บ้างดิบางที ช็อกโก้ ช็อกโก้ วิ่งวน เฮ้ย สีชมพู อ๋อ มันมีบอกเพศก่อนนี่หว่า โอ้โห นี่ชน เรียบร้อย สรุปช็อกโก้ที่มาด้วยนี่ไม่เพิ่มเลยใช่ไหม ถ้าเราไม่ออกมาสู้กรรมแล้วเราทำไงล่ะเนี่ย ต้องจัดช็อกโก้ไว้หน้า ทำได้ไหม เอาไม่ ไม่ทันละ จะลองดูซะหน่อย หัวสีดำด้วยอย่างเท่ วันนี้ช็อกโก้ลองจัดการมันสิ ช็อกโก้มาแล้ว มาฉันจัดการเอง พ่นน้ำ นี่แน่ มันลดของฉัน อือหือ ฉันไม่ลดหรอก คืนไปเรียบร้อย ช็อกโก้ผู้เก่งกาจ ไงล่ะ จะมาสู้กับฉัน เดี๋ยวเอาช็อกโก้ไว้หน้าได้ไหม ไม่ได้เหรอ เอ๊ะ มันปรับตรงนี้ไม่ได้ ต้องไปปรับข้างนอก ไม่เอาเราขี้เกียจเอาข้างนอกอะดิ อยากเก็บเวลให้ตัวน้ำตาลมั่งอะ น้องช็อกโก้ของเราเวลหนึ่งเองอะ โอ้โห รู้สึกว่าเป็นเกมที่เสียเวลาพอสมควรเลยนะ ถ้าจะเล่นจริงๆ แต่ผมว่ามันก็อาจจะเล่นเพลินก็ได้ ไม่รู้ว่าต้องเล่นได้ไกลแค่ไหน เอาแล้วเผื่อ เผื่อไม่ตดใส่เดียวตาย สบายสบายตอนนี้ จืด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 โอ้โห สีเหลือง น่ารักเลยตัวนี้ ไม่มีแต่ โอ้ย ตัว ตัวนี้ตัวเมียด้วย เอาไงดี อยากจับอะ ช็อกโก้มาจัดการมันเลย ไม่ต้องจับละ ดาวตก เรียบร้อยไง one shot one kill เลยดาวตกเนี่ย ช็อกโก้ level up เลือดเต็ม เออแต่ถ้าเราเอาแฟบคุงไปสู้จน level up ก็จะเลือดเต็มเหมือนกันนะ น่าสนอย่างนี้เราก็ไม่ต้องรอให้มันเลือดมันรีใช่ไหม จัดไปแฟบคุงฟาร์มเลยลูก ฟาร์มเลยลูก จัดไป เพิ่มช้ามากอ่ะ ประเด็นคือมันเพิ่มช้าเกินไปแล้วอ่ะ ฟาร์มไม่ได้ดิแบบนี้ ตรงนี้มันยากแฮะ นี่จะใช้เงินดี เงินมันมีพันจีก็จริงแต่มัน อืม อยากเก็บไว้ซื้อของอ่ะ เลือดแฟบคุงแม่งไม่เพิ่มเลย เพิ่มช้าเหลือเกินทำไมวะ ต้องไว้ที่บ้านถึงจะเพิ่มเหรอ เอ งงเป็นไก่ตาแท็ก งั้นเอากลับฟาร์มก่อนแล้วกัน เอาทิ้งแฟบคุงไว้ครับ แฟบคุงอยู่บ้านนะ เฝ้าบ้าน เอาช็อกโก้มาคนเดียวพอ ไปเก็บเวล พาช็อกโก้ไปเก็บเวลแล้วก็แฟบคุงไว้บ้านเผื่อจะเลือดเพิ่มครับ มา มาน้องสีน้ำตาลของเรา เวล เวล ไหนสาวๆอยู่ไหน มาหาสาวๆด้วยกัน ฉันมาหาสาวๆ โอ้โห สีเขียวมาเลย สาวอะไรสีเขียว ผู้ชายด้วย นายมีดุ้น มาไม่ผ่าน เอาทีเดียวตายแล้วเหรอ เริ่มเดือนเหมือนกันนะเนี่ยเรา ทุ่งชนมัน อึ๊บ ไอ้นี่แน่ ชนะแล้ว เกมนี้มัน add เพื่อนกันได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้อะเอาเป็นว่า part นี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ แต่ผมต้องรอแฟบคุงเลือดเต็มอะแล้วส่วนช็อกโก้ต้องไปเก็บเวล เพราะฉะนั้นไว้ต่อกันใหม่คราวหน้าดีกว่าครับ คราวหน้าผมจะเอา คือผมจะเอาไปแฟบคุงกับช็อกโก้ไปเก็บเวลนอกเวลาก่อน แล้วก็มาคราวหน้าก็มาเล่นที่ใหม่กันอัลปาก้าฮิล ถ้าเพื่อนๆชอบดูก็จะเล่นต่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็อีกเรื่องหนึ่งอาจจะไม่ได้เล่นให้ดูแล้ว แต่ผมก็อาจจะเข้ามาเล่นบ้างว่างๆ คนเดียว คือตอนว่างๆมันก็เล่นโอเคเล่นเพลินดี หรือจะลองไปตะลุยตอนนี้เลย สักรอบหนึ่งอ่ะ ไปดูความโหด เฮ้ยเรามีขนนี่นาเราขายไม่ได้เหรอ ขนพวกนี้คืออะไรอะทำอะไรได้ ไปที่เมืองได้ไหม Can be sold อ๋อเนี่ยไปขายได้นี่ ไปที่เมืองหน่อย ไปที่ city ถ้าเราจะขายของเราทำไงอะเอเราขายของยังไงเอ่ย ผมอยากขายของ อ๋อ นี่ไงต้องกดตรง sell ป่ะ นี่ไงขายขนแกะได้ พวกนี้ใช่ไหม ขายทั้งหมดเลย เนี่ยได้มา สามพัน yes ทีนี้เราก็ซื้ออาหารให้แฟบคุงได้แล้วดิ อย่างนี้ โอ้โห ฉลาดล้ำแบบนี้ ซื้อมารีเลือดยี่สิบ อันนี้ก็โอเคอยู่นะ ซื้อไปสัก สามสี่ อัน งี้เราผมก็ไม่ยังไม่ยังไม่จบ part แล้วกันเล่นต่อได้ โอเคกิน ให้แฟบคุงกิน สักหน่อยหนึ่ง item กินอาหารนะแฟบคุง ใช่ select อัลปาก้าก็นี่ไง กิน กินขนมปัง มีภาพไหมเนี่ย ไม่มีภาพให้ดูด้วยว่ากินฮะ กินไปสองอันแล้วกันอะ เรียบร้อย โอ้โห ขอบใจ ต้องมาตัดขนบ่อยๆทุกห้าชั่วโมงด้วย <laughs> เอาละไอเกมแบบนี้แม่งจับเวลาตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อมาเล่นเกมแน่นอน มาเลยลองไปที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช็อกช็อกโก้ไปตายหาแน่เลย เอาช็อกโก้ออกก่อน เอาแฟบคุงไว้นำ add ช็อกโก้ add มา ไปที่ใหม่กันครับอัลปาก้าฮิลดูซิว่าไหวไหม รอบนี้แฟบคุงต้องจริงจังแล้วรอบนี้ เมื่อกี้เขาแกล้งแฟบคุงแฟบคุงไม่ยอมแน่นอน รอบนี้ใช้ท่าดาวตกใส่เลยนะแฟบคุง เข้าใจแล้วฟ้าดาวตกเลยใช่ไหม โอเค เราเดินไป มา มาเดี๋ยวนี้ นี่คือที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งเข้าไปที่ใหม่ที่เก่าก็โหดแล้ว ผมจำได้ว่ามันโหดมาก ไม่ไม่เจอตัวอะไรเลยวะ อันปากกาป่าหายไปไหนหมดอะตอนแรกมัน ตอนแรกมันยังสู้กับเราอยู่เลย แต่ตอนนี้มันหาย เฮ้ยมาแล้วว่ะ สีแดงด้วยดุดันพอสมควรตัวนี้ เลือดเท่ากันแสดงว่าเวลเท่ากันนะเนี่ย ยอมไม่ได้ครับ ดาวตก อืมที่เดียวตายเยี่ยม โอ้โห เวลเกือบอัพ อย่างนี้ก็สู้ได้อยู่นี่หว่า สบายแบบนี้ โอ้โห เล่นน้ำทะเลเลยแฟบคุงของเรา เย้ ชนะแล้ว มาใคร อันนี้โอ้โหตัวนี้เลือดเยอะกว่าเราเวลเยอะกว่าดิดาวตกอุ้ยมันตดใส่ไม่ตายด้วยแฮะ พุ่งชนอุ้ยนี่แน่ level up เยี่ยมพอดีเลยถ้า Meteor นี่มันจะเพิ่มตอนไหนวะรู้สึกว่ามันลดแล้วมันไม่เพิ่มเลยฮะ ไปที่ใหม่อ๋อ rank ยังไม่ถึง ต้องรอ rank ถึงก็จะไปที่ใหม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย ก็คือ rank ก็คือระดับด้านบนครับต้องระดับมือสมัครเล่นอันนี้เราระดับนักเรียนอยู่ เป็นนักเรียนเข้าไม่ได้สีม่วง ไม่อยากใช้ท่าดาวตกให้ตัวนี้มันมันเวลเยอะกว่าเราอีกแล้วอ่ะต้องใช้ว่ะ Meteor จำใจใช้ครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้ ผมว่าเราต้องรีบถอยแล้ว <laughs> อยู่นานไม่น่าไหวน่าจะมองเท่ง ครับคุงหนีแล้ว โอเค ผมว่า part นี้พักก่อนแล้วกันครับแฟบคุงคงจะเหนื่อยแล้วเลือดเหลือหนึ่งเลยขอโทษนะแฟบคุงโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราซื้อของให้เป็นรางวัลแล้วกันแฟบคุงเมื่อกี้โดนไปหนักหน่วงอยู่พอสมควร ก่อนจบ part เราซื้อของให้แฟบคุงเป็นกำลังใจหน่อย ซื้อของประดับตกแต่งอ่ะ ไหนนะ มีอะไรเจ๋งๆบ้างอันนี้มันคือหูแมวเหรอ ไม่ผมอยากได้หมวกแบบเปลี่ยนสีได้ไม่มีเหรอ เอ๊ะต้องทำยังไงวะถึงจะเปลี่ยนสีได้ อืมหรือมันเปลี่ยนไม่ได้ช่างมันไม่เอาหมวกก็ได้เอาผ้าพันคออะไรอย่างเงี้ยมีไหม อันนี้คืออะไรอะ ปลอกคอเหรอ Pet of your pet ชิบิ ชิบิอัลปาก้าอ๋อสัตว์เลี้ยงของอัลปาก้าเหรอ อันนี้มันซื้อไม่ได้นี่หว่าแพงโอ้โหนี่โคตรแพงเลื่อนมาข้างล่างนี่คือช็อก อยากได้แบบผ้าพันคออะไรเงี้ยเท่ๆมีไหมพันหนึ่งเลยเหรอ ใส่แล้วเพิ่มความอุ่นแล้วก็เป็นแฟชั่นอย่างเท่ เอาวะเพื่อแฟบคุงเราซื้อให้ได้อยู่แล้วแฟบคุงน่ารักจัดไป พันหนึ่งมันจะมีประโยชน์อะไรไหมเนี่ยซื้อมา ไม่น่ามีนะ ซื้อก็ซื้ออ่ะใจถึงหน่อย แล้วก็ซื้อของให้ช็อกโก้ด้วยช็อกโก้คงอยากได้ของบ้างเดี๋ยวน้อยใจไม่ได้ น้องช็อกโก้ <laughs> พี่ไม่ค่อยมีตังค์เลยน้องช็อกโก้ซื้ออะไรดี ดอกกุหลาบไหมเอาไว้คาบมีดาบ Star Wars อุยแพงเหลือเกิน โหตังค์ไม่ค่อยมีอ่ะอยากซื้อให้เหมือนกันนะแต่ตังค์เราเหลือพันเดียว มีถูกๆไหมอ่ะ หูไปก่อนได้ไหมหูกระต่าย <laughs> เจ้าอันปาก้าใส่หูกระต่ายทำไมโบเหรอหมวกกูแพงหมดเลยอ่ะ โอ้เราขอโทษน้องช็อกโก้เราคงยังไม่ซื้อดีกว่า เมื่อกี้มีรูปหัวใจที่มันปิดล็อกไว้ด้วยฮะที่ร้านแป๊บกูมาแต่งตัวอะไรที่เราซื้อมาอยู่ไหนวะ เปลี่ยนอ๋อนี่ต้องเปลี่ยนเลื่อนมาตรงคอนี่ผ้าพันคอสีแดงด้วยเปลี่ยนสีได้ไหม มีสีขาวสีขาวเปลี่ยนทำไมเราทุเรศเลย change color สีส้ม เฮ้ยสีส้มก็น่ารักดีนะแต่สีแดงก็โอเครีมูฟแล้วกันเอาใส่ผิด สีแดงต้องใส่หมวกด้วยดิ ถ้าไม่ใส่หมวกมันก็ไม่เข้าฮะ นี่แต่งชุดเต็มสูบ งอแฟบคุงของเราเอง สำหรับ part นี้ก็ขอพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมเยอะๆนะครับ part หน้าจะได้เจอกันนะเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆไม่กดเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอผมอีกแล้วนะ bye bye นะเพื่อนๆหันตูดใส่ก่อนไปด้วยไงล่ะ